ค่ะพี่ตีจะมาแชร์เทคนิคการปล่อยปูลงบ่อครั้งแรกนะคะ จะทำยังไงให้ปูมันปรับตัวได้เยอะแล้วก็ตายน้อยๆนะคะค่ะ ถ้าเป็นที่ฟาร์มพี่ตีส่งพ่อแม่พันธุ์ให้นะคะพี่ตีก็จะแนะนำให้สมาชิกนะคะ ในวันแรกถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงน้ำประปาเหมือนกัน แต่น้ำประปาแต่ละพื้นถิ่นก็อาจจะไม่เหมือนกันคลอรีนมากคลอรีนน้อย ก่อนอื่นก็ให้เรา ขังน้ำไว้ก่อนนะคะ 1-2 วันนะคะค่ะ หลังจากขังน้ำแล้วพ่อแม่พันธุ์ถึงมือแล้วนะคะ ให้ใส่น้ำ 1-2 เซนในวันแรกนะคะ หากระเบื้องปิดเอาไว้นะคะ หากระเบื้องปิดใส่น้ำ 1-2 เซนปล่อยพ่อแม่พันธุ์ลงไปให้อาหารตามปกติ นะคะพอวันที่ 2 ให้เราเติมน้ำ 3-5 เซนนะคะค่ะ เพื่อให้ปูค่อยๆปรับตัวนะคะพอวันที่ 3 เราก็ใส่น้ำท่วมหลังปูเลยนะคะ พอท่วมหลังปูแล้วก็ติดสปริงเกอร์นะคะ เพื่อช่วยให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาตินะคะค่ะ หลังจากวันที่ 3 แล้วก็ให้เติมวิตามินรวมนะคะ วิตามินแร่หรือแร่ธาตุนะคะ ลงไปด้วยนะคะ ตาราง 1 ช้อนโต๊ะต่อ 1 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ให้อาหารตามปกติ น้องปูก็จะอยู่ได้แบบมีความสุขเลยค่ะ หากคุณได้ประโยชน์นะคะ สาระดีๆ จากคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ